สวัสดี
ใคร
รอตำถาดอยู่ วันนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะตำกันเลย
ไป เริ่ม
จากขูดมะละกอของเราก่อนตามด้วยแครอทเหมือนเดิม
แล้วก็
ขูดเยอะๆเลยนะมะละกอที่ขูดไว้ได้แล้วใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยครกนี้บอกเลยว่าเผ็ดจัดจ้านพริกไปให้เยอะๆเลยแค่ค่าพริกถาดของเรามาแล้ว
ค่ะ ใส่ อย่าได้
พร้อมกับน้ำปลาร้ามะละกอใส่ไปในถาดเลยทำไปหิวไปอีกแล้วมะละกอใส่ถาดแล้วก็ราดน้ำปลาร้าไปเลยค่ะนี้ปูเค็มมาแล้วนะ
ตา โอ้ย ตัก รอบ น่ารักเนาะ
จัดถาดกันเลยขนมจีนวางลงไปเลยด้วยถั่วฝักยาวกรอบๆให้เยอะๆเลยส้มตำลอยมาเตะจมูกแล้วเนี่ยกลีนไก่ย่างก็มา
ค่ะ ต่อ ใส่ กลิ่น ใส่
ลงไปเลยปีกไก่ย่างของเรา
ต่อด้วย หอมมาก
กลิ่นปีกไก่ย่างลอยมาเตะจมูกอีกแล้วจะขาดไข่ต้มไม่ได้เลย
ตำถาด
ใส่ลงไปเลยค่ะ
ต่อด้วยหน่อไม้
กินกับหน่อไม้นี่อร่อยสุดๆเลยว่าไหม
วิ
มีปลาหมึกด้วยค่ะ พื้นที่ถาดเต็มอีกตามเคยเขาแน่นเกิน
ก็เครื่อง
ลูกชิ้นปลาล็อบบี้ทำไมเหมือนขนาดนี้เนาะนี้รับประกันความแซ่บท้ายด้วยน้ำปลาร้าไปอีกหนึ่งกรูปแล้วพร้อมเสิร์ฟเจอกันใหม่คลิปหน้านะนี้ไปส่งเค้กวุ้นแล้วค่ะ
ถาด เสร็จ ไว้ วัน บ๊ายบาย